เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะที่ดีดี้จะพาคุณผู้ชมไปตามหาคนดีทั่วไทย คนดีทั่วไทยในวันนี้พิกัดอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะเป็นเรื่องราวของคุณหมอใจบุญศูนย์บาทค่ะที่ได้เปิดคลินิกนะคะเพื่อช่วยบำบัดรักษาคนที่ติดยาเสพติดฟรีไม่คิดเงินโดยทำแบบนี้มานานกว่า 30 ปีแล้วเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลติดตามเรื่องราวของคุณหมอใจบุญท่านนี้ได้ในช่วงคนดีวันศุกร์สุขใจกันเลยค่ะ เรื่องราวดีๆนี้เกิดขึ้นที่คลินิกหมอสมเกียรตินี่แหละค่ะคุณผู้ชมพิกัดอยู่บนถนนมหาราชนะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่โดยผู้ที่ชี้เป้าคนทำดีก็คือนายมโนเครือแก้วกำนันตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่
อย่างวันนั้นยังนึกเลยว่าจะไป แล้วก็เข้าไปในปัญหา
ที่พาทีมงานของเราเข้าพบกับนายแพทย์สมเกียรติกิจธรรมเชษฐ์
ก็คิดเดี๋ยวเอางี้ คนไข้รอตัวอีกคน
นายแพทย์สมเกียรติเป็นเจ้าของคลินิกหมอสมเกียรตินี่แหละค่ะ
เห็นความสำคัญ แล้วท่านก็มีความตั้งใจจริงในการที่จะแก้ปัญหานะ
ท่านเล่าให้ฟังนะคะว่าสำหรับผู้ที่ติดยาเสพติดสามารถรักษาให้หายได้ถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้องซึ่งคลินิกของตนยินดีที่จะรักษาให้ฟรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและคืนศักดิ์ศรีให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้ผู้ที่ติดยาเสพติดกลับคืนมาเป็นคนปกติสามารถทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติได้ต่อไป ซึ่งนอกจากคลินิกหมอสมเกียรติจะช่วยบำบัดผู้ที่ติดยาเสพติดให้ฟรีแล้วนะคะยังเปิดรักษาผู้ป่วยโรคอื่นๆด้วยล่ะค่ะ โดยคิดค่ารักษาตั้งแต่0 บาทแต่ไม่เกิน500 บาทและทำแบบนี้มานานกว่า 30 ปีจนได้ฉายาหมอใจบุญ0 บาทนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะในการทำความดีในครั้งนี้ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมบรมราชชนก องค์บิดาแห่งการแพทย์แผนไทยและการสาธารณสุขของไทย
อย่างวันนั้นยังนึกเลยว่าจะไป
ตลอดจนในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 10 และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์อีกด้วยล่ะค่ะนี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เข้าไปในปัญหา เดี๋ยวเอางี้ คนไข้รอตัวอีกคน เห็นความสำคัญแล้วท่านก็มีความตั้งใจจริงในการที่
คลินิกของคุณหมอนี่แหละค่ะ คุณหมอใจบุญศูนย์บาทคลินิกหมอสมเกียรติที่จังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ